กากบาทจุดที่ดีที่สุดนะคะ คือตรงเนินพฤหัสค่ะ เป็นจุดครูบาอาจารย์ เป็นจุดเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตนะคะ มีปัญญาประมาณนี้นะคะ แล้วจากการฟัง YouTube ของหมอดูระดับประเทศระดับโลกที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายที่เก่งๆอะนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ confirm เอ่อไม่ได้ confirm หรอกให้ความเห็น คล้ายกันตรงกัน ทุกท่านเลยนะคะว่ากากบาทจุดที่ดีที่สุดคือ เนินพฤหัสค่ะ แล้วคนที่มีกากบาทตรงจุดนี้นะคะ ก็จะมีชื่อเสียงมีความชัดเจนในงานที่ตัวเองทำนะคะ อย่างคนเจอข้าเจ้าเนี่ยก็รู้เลยว่าข้าเจ้าขายประกันนะคะะหรือคนเจอไอน์สไตน์หรือได้ยินชื่อไอน์สไตน์ปุ๊บรู้เลยว่าทฤษฎีสัมพันธภาพประมาณนี้คือมีความชัดเจนมีอาชีพให้โดดเด่น รวมทั้งบางคนที่เป็นโจรมหาโจรไอตัวอย่างอย่างเช่นคนที่เป็นราชายาเสพติด ที่ ดังระดับโลกระดับประเทศอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกากบาทตรง เนินพฤหัสนี้เหมือนกันก็คือว่า คนที่มีเนินมีกากบาทตรงเนี้ย จะต้องมีคนรู้จักเขาอะแล้วก็รู้ว่าเขาทำอะไรอะชัดเจนอะไม่ว่าเขาจะเป็นมหาโจรหรือราชายาเสพติดหรือเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเอ่อตัวแทนขายประกันหรืออะไรก็แล้วแต่คนก็จะต้องรู้จักเขาแล้วก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังในอนาคตแน่นอนประมาณนี้นะคะแต่ว่าการที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยบางคนก็อาจจะดังในแง่ไม่ดีก็ได้อย่างเช่นราชายาเสพติดประมาณนี้แต่ก็ ต้องดูด้วยว่ามีเส้นอาทิตย์หรือเปล่านะคะอย่างของไอน์สไตน์เนี่ย เขาจะมีเส้นอาทิตย์เนี่ยชัดเจนนะคะเส้นอาทิตย์ก็คือเส้นเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองนะคะต้องมีเส้นนี้ ประกอบด้วยแต่ของข้าเจ้าเนี่ยเส้นเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองเนี่ยก็มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยข้าเจ้าก็ใช้ ชื่อเสียงตัวเองใช้ตัวเองเนี่ยนะคะในการ ล่ารางวัลในการหาเงินหาทอง เรียนหนังสือก็คือใช้สติปัญญาเนี่ยไปแลกเอาของรางวัลอะไรต่างๆใน โรงเรียนนะคะรวมทั้งพวกทุนการศึกษาต่างๆด้วยก็เลยแบบว่าทำให้ไม่ได้เปลืองเงินของครอบครัวนะคะก็ถ้ามีตัวนี้ประกอบด้วยแล้วก็มีกากบาทเนินพฤหัสประกอบด้วยก็ ไม่แน่ใจว่าเอ่อจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง ในอนาคตหรือเปล่านะคะข้าเจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะปัจจุบันเนี้ยข้าเจ้าขายประกันเนี่ยข้าเจ้าก็ยังไม่ได้มีชื่อดังอะไรในธุรกิจประกันเพราะข้าเจ้าก็ขายแบบว่าแค่พออยู่พอกินไม่ได้เด่นดังโด่งดังอะไรนะคะ แต่ อย่างบางหมอดูอะค่ะใน YouTube อะค่ะท่านก็บอกว่าเออมีกากบาทตรงเนินพฤหัสเนี่ยก็คือจะได้คู่ที่หล่อคู่ที่มีการศึกษาดีชาติตระกูลดีแล้วก็ร่ำรวยเงินทองแล้วก็ถ้าครองคู่ด้วยกันแล้วนะคะจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขเข้าอกเข้าใจกันก็คือไม่ทะเลาะกันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะอ่าข้าเจ้าก็มีด้านมือขวาข้าเจ้าก็มีกากบาทตรงเนินพฤหัสเช่นกันนะคะแต่ด้านซ้ายเนี่ยจะเยอะนะคะแล้วก็ถ้า หมอดูบางท่านท่านก็บอกว่าเออด้านซ้ายเนี่ยคือเป็นชะตาชีวิตที่กำหนดมาตั้งแต่ เกิดแล้วว่าคนนี้ชีวิตจะเป็นยังไงจะยากจนจะมีชื่อเสียงจะร่ำรวยเอ่อจะดีจะร้ายอะไรเงี้ยมันจะติดมาตั้งแต่ด้าน ซ้ายมือแล้วเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะแต่ เพื่อนๆก็ต้องเอ่อพิสูจน์กันอีกทีนึงเพราะว่าลายมือที่ข้าเจ้าดูจากอาจารย์หลายๆอาจารย์ใน YouTube เนี่ยนะคะ แล้วแต่ แต่ละท่านเลยว่าจะให้ความเห็นยังไงนะคะดังนั้นนะคะ สุดท้ายนะคะก็อยู่ที่ว่าเราอะค่ะจะต้องทำ นะคะ เพราะชะตาชีวิตเนี่ย มันก็คือแค่ลายแทงชีวิตแต่ว่าที่เหลือคือเราต้องทำนะคะถ้าไม่ทำก็ไม่สามารถที่จะดีขึ้นมาได้นะคะ